สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเฟิร์นนะคะแล้ววันนี้นะคะเฟิร์นจะพาทุกคนค่ะมาพบกับชุดแต่งค่ะที่ไม่ได้แต่งเยอะแต่ว่าหล่อเท่มากๆนั่นเองนะคะกับคันนี้เลยค่ะเป็นตัว Wildtrak Bi-Turbo 4x2 นะคะขออนุญาตอัปเดตราคากันสักนิดนึงเนื่องจากปีใหม่แล้วเนาะตอนนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,174,000 แล้วก็สำหรับสีขาวจะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าได้รับอิทธิพลจากการที่เฟิร์นรีวิวสีขาวไปนะคะตอนนี้ยอดสั่งซื้อสีขาวเยอะมากต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ support นะคะเอาละเข้าที่ชุดแต่งเลยดีกว่าในตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้แต่งเยอะนะคะคือเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านั่นเองกระจังหน้าก็จะเป็น FORD ขนาดใหญ่นะคะก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้แล้วก็มีไฟ3จุดตรงกระจังให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นใหม่ Next Gen เนี่ยจะเป็นไฟที่ดวงใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนั่นเองค่ะ และในส่วนของฝากระโปรงนะคะก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเนาะใส่คำว่า Ranger นั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวนูนสีดำแบบนี้ แล้วก็ติดในส่วนของตัวนี้ค่ะ ครอบไฟหน้านั่นเองนะคะแต่ไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ตัวไฟเดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาต ไปสตาร์ทรถให้ทุกคนดูเลยค่ะ เวลาสตาร์ทรถนะมันจะสวยมากๆนี่เป็นไงคะน้องจะมีความเรียงเม็ดแบบนี้ไล่มาเลยนะคะสีขาวแล้วถ้าเมื่อเฟิร์นเปิดไฟเลี้ยว นี่ค่ะน้องจะวิ่งเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะซึ่งในส่วนของตัว Wildtrak เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็นแบบนี้ได้ XLT ก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็น Bi-Turbo เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่เยอะขึ้นกว่านี้นั่นก็คือตัวดวงตาของตัว LED นั่นเองนะคะนี่ค่ะให้ชมภายในสักนิดหนึ่ง เอกลักษณ์ของ Wildtrak เนาะอย่างที่เฟิร์นเคยบอกไปหลายๆคลิปนะคะก็สีดำตัดกับสีส้มแบบนี้นั่นเองนะคะไม่ว่าสีภายนอกจะเป็นแบบไหนเนาะสีอะไรนะคะอันนี้ก็ จะเป็นสีส้มตัดสีดำแบบนี้นะคะ นี่หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีคู่มืออะไรใดๆสามารถดูผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะคะรวมถึงตัวคนขับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่แล้วด้วยนั่นเองนะคะประตูเปิดน้องก็จะ บอกแบบนี้เลยนั่นเองค่ะเห็นไหมเปิดด้านไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ชมแบบคร่าวๆไปแล้ว ตัวนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นด้วยความที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ ทุกระดับเลยค่ะ เอาละไป ชมที่ ด้านหลังกันบ้างดีกว่า เจอด้านข้างก่อนมาที่ด้านข้างกันก่อนนะคะสำหรับด้านข้างเนี่ยก็เป็น Wildtrak เนอะไม่ได้แต่งอะไร เพิ่มเติมเลยนะคะใส่แค่ตัวเบ้าเท่านั้นเองนะคะราวหลังคาสีเงินด้านบนนะคะสำหรับ Next Gen เนาะแล้วก็ตรงทรง sport bar เป็นทรงแบบนี้ที่สามารถผูกของแล้วก็ใช้งานได้ง่ายดายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เฟิร์นติดสติกเกอร์ค่ะเป็นตัว Ranger แบบนี้นั่นเองแล้วก็อันนี้ลายอย่างที่บอกนะก็จะมีให้เลือกแบบเกือบ100ลายเป็น100ลายเลยแหละแล้วก็สามารถที่จะออกแบบเองได้ด้วยนะคะ Next Gen เนี่ยทุกคนต้องชื่นชอบตัวขึ้นด้านข้างซึ่งเฟิร์นเองก็ชอบเช่นเดียวกัน มาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ แต่งน้อยแต่เท่มากเลยอะสำหรับคันนี้นะคะ นั่นก็คือใส่ตัวฝาท้าย FORD เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้มันล้อกันทั้งคันเนาะก็สีขาวตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ติดตัวนูนไปให้ด้วยเป็น Ranger สีดำแบบนี้นะคะ สวยงามมาก และแน่นอนก็ใส่ครอบไฟท้ายค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะคะ ติดเราก็จะดูเท่ขึ้นดุขึ้น สังเกตว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ คนมักจะถามมาว่าไม่เปลี่ยนจะสวยไหมอะดูคันนี้เลยค่ะทุกคน พอลูกค้าคันนี้นะคะ เน้นบอกว่าแต่งไม่เยอะมากค่ะ แต่ว่าขอเท่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจัดให้แบบนี้นั่นเองนะคะ ในส่วนของล้อแม็กก็ไม่ได้เปลี่ยนเห็นไหมเดิมๆนะคะ จริงๆของเดิมของ Ranger Next Gen เนี่ยสวยมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มีคิ้วล้อแบบนี้ขนาดเล็กมาให้เราด้วยถ้าจะไม่ต้องแต่งอะไรก็สวยมากแล้วนะคะสำหรับคันนี้เห็นไหม หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ เฟิร์นนำมาฝากทุกๆคนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแต่งคอนเซปต์ที่ว่าแต่งน้อยแต่ว่าสวยงามมากนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการแต่งเยอะแต่งน้อยแต่งแบบไหน หรือต้องการโปรโมชั่นแบบไหนก็สามารถติดต่อเฟิร์นเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ แล้วก็ชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย